นี่มันเกาะหัวเป็นโตชิบเป๋ง <laughs> มาเราจะไปตี Thomas กับผมเนี่ย วุ๊บโอเค แล้วก็กันแลนผมมีเอฟเฟกต์พิเศษนะเนี่ยลองดูบลุ๊บดีดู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 ยิงดูยิงปุ้งโอ้โหปุ้งโอ้โห ฮึบ อึบตุ้มโอ้โหอลังการงานสร้าง เหมือนจะแรงโคตรๆ damage เท่าเดิมดูดูเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์กระจาย <laughs> ใส่โคตรมันเนี่ยผมไปนั่งทำแต่ตอนเย็น <laughs> น่ารักจุดนี่ไงนี่ไงเห็นเห็นเห็นรถไฟ Thomas ไหม <laughs> What the fuck <laughs> ไป กระทืบ Thomas กันเถอะ <laughs> รถไฟ Thomas กิ้งไปกิ้งมา อืม อืมอืม ไม่รู้เรื่องเลยมันทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> มันทำท่าอะไรมันอะไรอยู่ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อืม อืมโดนอยู่ใช่ไหม <laughs> Thomas ผู้น่ากลัว <laughs> ทำอะไร เออตี <laughs> บ้าบอชัดๆ อ้าว มาไอ้ Thomas ไอ้แน่สโมกวิดเลยมึงเอ้ยไอ้อาโทมัส เอาวะ Thomas ฮะโอ้ดูแม่งวิ่งไวมากส่งไปรถไฟ แม่ระวังโดน Thomas ตบเนอะ ไม่ <laughs> รู้เรื่องเลยมันทำท่าอะไรบ้าง <laughs> ดีครับท่านสวัสดีครับผม เราเรามาตบ Thomas อะไรเราอืม ตายซะ Thomas เฮ้อ ไล่เข้ามา Thomas อะไรเรากันได้อืมหลบได้ คือแบบมันนำท่าอะไรคือไม่รู้ว่าเสียเปรียบตรงนี้คือไม่รู้เรื่องเลยมันทำอะไรอยู่ ถ้ามันเก่งนี่เรามีสิทธิ์ตายได้ เพราะอ่านจังหวะแม่งไม่ออก <laughs> หาอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยน่าจะเป็นข้างหลังมันว่ะ โอเค Thomas ติดพิษแล้วผมนะตอนนี้ Thomas มันคายน้ำมันเออน้ำมันน้ำมัน น้ำมันรั่ว <laughs> คนน่ากลัว Thomas เฮ้ย Thomas โคตรหลอน ตายเป็นก้ายึบบูมไม่โดนเลยเว้ย เอ้ย หน้ามึงอยู่ที่ข้างหน้ากูอยู่เนี่ยอยู่ไหนวะไม่วายเวนช็อตโอ้ โบเอ้าอืมมันร้องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโอ้ยกระโดดมาอ้าวไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไง Thomas เอ่อ เดี๋ยวไปไหนวะ หมดแล้วความทรงจำวัยเด็ก <laughs> เอาไว้ ไปไหนเฮ้ย มาดิเฮ้ยเข้ามา เออ วายเวนอืมช็อตตุ้มล่วง อิบ อืมอืมอืม หวดงงเว้ยมองไม่เห็นตัวเนี่ย <laughs> เห็นรถไฟ <laughs> รถไฟสุดน่ารัก <laughs> แอลใจเย็น อะไรเรา อิบอืม บึ๊บ เหนื่อย <laughs> Thomas เป็นรถบินได้บินไปก็บินมา อิบ อ่า อืม มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> ปัญหาของอันนี้คือมองไม่รู้เรื่องผมนะมันทำอะไรบ้าง <laughs> อืม บูม อ่ามั่ว อืม หน้าตาไม่น่าคบหาจริงใจเย็นเฮ้ย เออ ลา Thomas ผมนะ เอฟเฟกต์กันแลนนี่สวยเห็นไหมเห็นละอองไหมนี่เอฟเฟกต์กันแลนผมเนี่ยละอองสีฟ้าเนี่ย วายเวนช็อตเข้าตูด เอฟเฟกต์นี้อลังการงานสร้างไงแมวแมวทำอะไร <laughs> แมวเป่าอะไรอ๋อแมวกินถังอี <laughs> แมวช่วยด้วย มันไปแล้ว Thomas มันไปแล้วดูดูดูมันวิ่งไปแล้วรถไฟวิ่งกระเพกกระเพกรถไฟวิ่งกระเพกกระเพก <laughs> กูห่ามันเพิ่งเห็น จี แอล ของโกลาเทียนใช่ท่านเท่ป่ะเงี้ย จี แอล โกลาเทียนดูดูละอองดูละอองนี้ผมเอาใต้สติงนะเว้ยผมเอาใต้สติงนะเว้ย <laughs> โคตรอลังการละอองสีฟ้าเอาใต้อินติง มาหัวมันยังอยู่ที่หัวใช่ไหม <laughs> หัวเองอยู่ที่หัวอยู่ใช่ไหม ไหนหัววะ นี่ว่ะแถวๆนี้บ้างหัวเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้อ้าวตรงนี้มันเดินเข้าไม่ได้แปลว่าหัวมันอยู่ตรงแถวนี้อ้าว อ๋อตรงส่วนที่มันไม่ถึงก็เป็นที่ล่องหนไปเนี่ยผมเดินติดตรงเนี้ยแปลว่าหัวมันอยู่ตรงนี้ดิ <laughs> skin นี่มันอะไรของมัน มา วุ๊บ บูม กดฮึบ ดูชุดด้วยผมนะชุดสาวเซ็กซี่ วุ๊บ แอล ไอ อะไรหรอกคึกเหรอเฮ้ยมองไม่เห็นอยู่ไหนเนี่ยอืม <laughs> ฮึบ ผมไปเสริมหน้าอกแล้วก็เสริมก้นม้าผมนะแต่ส่วนนี้เด้งดึงดังลง skin ตั้งนานนะรู้ไหมหน้าอกกับก้นเนี่ยทำนานมาก <laughs> กว่าจะได้กลมมนเต่งตึงขนาดนี้ทุย เอออืม แอล แงก อะไรเล่าโอ้โอ้โอ้ใจเย็นเอาตายเฉยแงะน่า ระวังแพ้นะเว้ย <laughs> เล่นไปเล่นมาแพ้ที่หาอะไรเนี่ย อืมอืม <laughs> ไงไลนิ่ง <laughs> เหมือนอันต้าอินติงท่าน วู้ เออ วู้ฮู้ เพลินไปไหม เอ้ยชิบหายแล้วจะตายไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแม่งใช้ท่าอะไรหันไปทางไหน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โห Temporal Mantle ไวเวิร์น ใช่อืมไวเวิร์น ช็อตตาย Thomas ตายแล้วผมนะ มันจะตายท่าไหน รถไฟนอนเอ็งแมง
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ
<laughs>